อันนี้อันนี้เหรียญอะไรนะ
อันนั้นเหรียญเจ้าสร้างแรกรุ่นสร้างบารมี
สอง
อืม
อัน อันเมียเป็นโรคมะโรคมาเสงแล้วติดไว้ท้องเสีย
อืม
เผาว่าใหม่ขึ้นหนึ่ง
เอ้า
อืม
เราเป็นยังขึ้นใหม่เพชรยังไงบันจังใหม่
จกออก
อันอันผัวเลยว่าเอาออกมาอันดำคือลือคือลืออยู่มัน เขาเอ้ยมีหยังกัน อนุญาตออกแน่ไปจกถง ถงเสียนะ เอาออกจังเผาไหม้จังใหม่
อ๋อ หมายถึงเอาเหรียญนี้ออกมาวะเจ้าค่ะพ่อแม่
เออ
อืม
มันไม่หยังจังบ่ใหม่
โอ้สาธุ
ที่จะมีเรียนสามบารมี
แรกรุ่น
แรกรุ่น
เลยผีข้องหากับไม่เคยเสียงไปเลย
อืมก็เลยดังเลยคนก็เลยรู้จัก
มันคันเหรอ
ขังมาทางนี้
คันเหรอ มันคันเหรอ
ตอนนี้เหรียญเหรียญเผาว่าใหม่พี่กุ้งถวายหลวงปู่แล้วค่ะอยู่กับหลวงปู่เรียบร้อย
ถวายไว้ถวม
เออถวายไว้ถาหลวงปู่เสียไว้ถาอมนะคะสาธุ